รัฐบาลผ่อนคลายการบังคับใช้บางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ระยะ สอง เพื่อลดผลกระทบทางเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตของประชาชน ทุกโหมดเดินทางคึกคักขึ้นทันที แม้ว่ายังต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโดยเคร่งครัด และห้ามออกนอกเคหสถาน เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาค่ะนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์อธิบดีกรมการขนส่งทางราง ลงนามในประกาศขนส่งทางราง เรื่องมาตรการพึงปฏิบัติ การจัดการระบบขนส่งทางราง เพื่อขอความร่วมมือผู้ให้บริการ ระบบขนส่งทางราง ทั้งรถไฟ และรถไฟฟ้าทุกระบบได้แก่ รถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และรถไฟฟ้า Airport Rail Link มีแนวทางปฏิบัติเพิ่มเติมอาทิ ให้เปิดบริการเดินรถภายหลัง สี่นาฬิกาและปิดบริการสถานีปลายทาง เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้โดยสาร กลับถึงเคหสถานก่อนเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา รวมถึงเพิ่มขีดความสามารถ รองรับผู้โดยสารให้เพียงพอ กับปริมาณการเดินทางในแต่ละวัน โดยเฉพาะช่วงเร่งด่วนเช้าและเย็น ควบคู่กับการเว้นระยะห่างทางสังคม รวมถึงให้ผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่ใช้บริการค่ะการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ฤกษ์เปิดเดินขบวนรถโดยสารพิเศษทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม แต่ให้บริการเฉพาะรถโดยสารชนิดพัดลม รวม สี่สิบสอง ขบวนดังนี้ หนึ่ง ขบวนรถโดยสารพิเศษ เปิดบริการวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ถึง สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน แปด ขบวน สอง ขบวนรถชานเมือง ขบวนรถธรรมดา และขบวนรถท้องถิ่น สามสิบสี่ ขบวนทั้งนี้ผู้โดยสารที่จะเดินทางข้ามเขตจังหวัด ต้องกรอกข้อมูลคำถามสุขภาพ ตามแบบฟอร์มต่อแปด และต้องตรวจคัดกรอง รวมถึงแสดงเหตุผลความจำเป็น พร้อมหลักฐานการอนุญาตของพนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ บขส.ได้เปิดเดินรถตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ได้เปิดเดินรถเส้นทางสายเหนือ อีสาน และตะวันออก รวม สิบหก เส้นทางทั่วประเทศ คิดเป็นประมาณ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเส้นทางเดินรถกรุงเทพไปต่างจังหวัดที่มีประมาณ เก้าสิบแปด เส้นทาง ถ้ารวมเส้นทางเดินรถหมวด สาม อีก สามสิบเอ็ด เส้นทาง ทำให้บขส.มีเส้นทางเดินรถทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เส้นทางทั่วประเทศ โดยเส้นทางที่เปิดบริการขณะนี้เป็นเส้นทางที่ไม่ได้รับผลกระทบจากเคอร์ฟิวมากนัก เช่นบางจังหวัดปลายทางไม่มีการกักตัว สิบสี่ วัน และเดินรถในช่วงกลางวัน คือออกจากกรุงเทพช่วงเช้า และถึงปลายทางไม่เกินเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เพื่อให้ผู้โดยสารถึงที่พักก่อนเคอร์ฟิว ยี่สิบสาม นาฬิกา จากปกติการเดินรถของบขส.สามารถซื้อตั๋วบขส.ได้ที่ช่องจำหน่ายตั๋วสถานีบขส.ทั่วประเทศแบบวันต่อวัน ไม่รับจองผ่านระบบออนไลน์ และไม่ให้จองล่วงหน้า เนื่องจากมีรถให้บริการจำกัดตามมาตรการเว้นระยะห่างของที่นั่ง ทำให้จำนวนผู้โดยสารที่เคยบรรทุกได้เต็มคัน เหลือครึ่งคัน ขณะที่ขสมก.ได้จัดแผนเดินรถเมล์ใหม่ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาอาทิ เพิ่มจำนวนรถออกวิ่ง จากเดิมในจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้า คันต่อวัน เป็น สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า คันต่อวัน ปรับเวลาให้บริการจากเวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เป็นเวลา ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา เพิ่มความถี่ในการปล่อยรถ ช่วงเวลาเร่งด่วนเช้า และก่อนเคอร์ฟิว ให้มีระยะห่างกันไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาที รวมถึงปล่อยรถเมล์คันสุดท้าย ออกจากท่าปลายทางเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา โดยปรับเพิ่มความถี่ปล่อยรถ สาม คันสุดท้าย ให้ห่างกัน ห้าถึงสิบ นาที ซึ่งรถเมล์ สาม คันสุดท้าย จะติดป้ายข้อความบริเวณหน้ารถคือ เหลือรถ สอง คันสุดท้าย เหลือรถ หนึ่ง คันสุดท้าย และรถคันสุดท้าย คาดว่าการคลายล็อกดาวน์จะทำให้มีผู้ใช้บริการเพิ่มขึ้น หนึ่งแสน คน หรือใช้บริการวันละ หกแสน คนค่ะ